ในที่สุดเราก็มาถึงวันสุดท้ายที kan kan. Okay, it? It okay? ่เราต้องล่าบอสใหญ่ของเรานะครับผมนั่นก็คือมาราสมาสโอ้โหโอเคสังหารมาราสมาสในก็อดฟอร์ดใช่ป่าวะอ่าได้ใช่แหละกอดฟอร์ดโอเคปะเราเดี๋ยวรอหาแบบกันเลยใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสังหารบอสสองตัวที่แล้วก็ อย่าลืมไปดูให้กันนิดนึงนะขอบคุณมากครับไปเทรมาริสมาสยืดตรตัวมาร่งั่วม่เส็จ t ไงเด่แล้วเราก็เข้ามาแล้วนะสีสว้าวมรสมส มาแล้วไม่ควรเล่นไทโลได้จริงโอ้หุ่ยเวรุนแรงเหลือเกินตันดผอแช่เผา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 แช่เออนอะไรวะไปห้องนี้ไปห้องนี้เขาช่วยกันดีอ่ะอุจะตายป่าววะตายตลอดไม่ได้มาถึงมาแล้วนะตัวกูเนี่ย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเซตของด้วยคิตโ,ไปไปโต้เร็นรดาวแมนอตัก Uh, bro, you just jumped into the pit, bro. No, That's the pyro so... blocked me. <laughs> yeah, bro. Ah. Find him, find him. Yeah. Hey, what's up? My chat. I am hidden somewhere in this Eldritch Realm, but where? Where? So cringe, man. Where is he? What the fuck? Where? Oh, so close! Where are you? Oh, no clock. It's him. Where? Yeah. He was like clock, like in the corner somewhere. Let's go, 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 go! go. Okay. Damn a good time. Run, run, run. That's a Wait. Oh no. Ah really no to choose so quickly like that. Right. The control point is being captured. Wait, wait, my are in store for you cannot escape the terror of your own overhead oh no my la why do you engage the give shot? yes, I am in wait, I just ah, ah. fuck you scalp, fuck you fuck you <laughs> fuck you scalp Fucking steal my health pack, bitch. Oh, big Come yeah. on again. Oh. You. oh. Okay. Ah. When? Why? you What? Shot her, what? Oh. Shot with as as cold up. What? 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 I What? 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 What?

รู้สึกว่ามารัสมัสจะไม่ง่ายเหมือนสองตัวที่ผ่านมานะสองวันที่แล้วเนี่ยสองตัวนั้นไม่โคตรง่ายเลยแถมเราทำอะไรด้ซ้ำโอ้กระจายความเจ็บปวดโอ้ยเฮลยลทูฟอร์สเบตติ้งเฮลโลเ้ฟอร์สเบตติ้ง Oh, no. Yeah! Level up! Yeah! Oh! Uh, I can't. Force B, better. Bro, why never Force B? Where is this guy? Oh, I my TF 2 I don't really live up to the name, do I? Hey, do you want... Để đi! đi, để đi để đi damage đôi mệt đôi luôn Oh no! No, stop! The horror! The horror! The horror! Khỏi đi lột bắt

แอบไปไหนวะลาสเวกัสเซนต์มินิเซนต์เรย์ลาสเวกัสวิมานว้าวฮัลโหลมาลาสเวกัสจ๊อ เยไ้ได้แล้วได้คนเดียวด้วยทีดว่าเงกนมาไม่พ้นว้าวเลทีมนี่ถ้าใครยังแบบถ้ายังไม่ปลดล็อกมาก็จะได้หัวนี้ไปแทนแต่ผมปลดล็อกแล้วไนงะเลยได้แค่ของกักนี่แน่โอ้ยอห,นหนาวหนาวลูกเกิน มันก็ง่ายอยู่ดีแหละสำหรับใครที่ยังทำระดัก,กิจกรรมสามมันไม่เสร็จแนะนำให้รีบทำนะครับช่วงนี้มันมาไม่ค่อยบ่อยนะมาแค่ช่วงเดือนตุลาของฟรีคุณถ้าบางทีคุณโชคดีกว,ว่าจะได้หมวอกอื่นแถมไปด้วยก็ได้ไป ก็จะจบแล้วหานาทีข้ามัน โ,โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วผมจะเล่นต่อและเอาอะไรครับเนี่ยโอเคสำหรับการลาวบอสทั้งสามตัวก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่คนมันน้อยอะช่วงเนี้ย2020ถ้าเป็นแต่ก่อนน่าฮู้นวลหนับหนับงั้นเราก็จบซีรีส์ล่าบอสเพียงเท่านี้สำหรับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Shut up Shut up <laughs>